สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็พอดีเมื่อวานนี้ เอ่ออุปกรณ์ของผมนะครับ มีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่า Hey Google พร้อมใช้งานแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะพาไปตั้งค่าให้สามารถใช้งาน Hey Google หรือ OK Google นี่แหละครับ อ่า ให้สามารถใช้งานโดยเราจะเรียกว่าอะไรก็ได้ ส่วนตัวผมชอบเรียกว่า Hey Google มากกว่านะครับ เพราะว่ามันดูแบบ เออ เป็นการ เหมือนกับเป็นการเรียกหรือการทักทายนะครับ ถ้าเป็น OK Google ก็จะรู้สึกแปลกๆสักหน่อยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้หลายๆคนที่ เอออยากจะตั้งค่า OK Google แล้วหาเมนูไม่เจอนะครับ ก็สามารถที่จะดูและทำตามได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นก็ไปที่ Google
Google.
ช่วงนี้ Google ก็อัปเดตค่อนข้างบ่อยครับ อย่างเช่น ตัวเครื่องมือการอ่านออกเสียงข้อความของ Google ก็เปลี่ยนเป็น Speech Service by Google นะครับ เจ้าหน้าตาของตัวแอป Google ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ อ่ะ ลองดูสิ
Google.
ฝนตก ยี่สิบเจ็ด สี่
Capital C.
แสดงรายการที่หนึ่งถึงสี่จากสิบสอง
จากคลิปที่แล้วที่ผมพาไปตั้งค่าเบราว์เซอร์นะครับ เมนูข้างล่างก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเติมตรงนี้
ปุ่ม Collection แท็บ Collection
อ่ะ อันนี้กลายเป็น Collection นะครับ อันนี้ต้องอธิบายหน่อยเพราะว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ปกติเราจะเข้าไปตั้งค่าอะไรในแอป Google ก็ต้องเข้าตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่เป็นเมนูแบบเก่าก็เข้าตรงนี้นะครับ แต่ของผมเมื่อไม่นานมานี้แหละครับ ก็จะต้องมีช่องทางในการเข้าไปตั้งค่าในส่วนของการตั้งค่าต่างๆในแอปอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ
ฝนตก ยี่สิบ ลงชื่อเข้าใช้ในชื่อ
Thitiwat Vithichob thirty-one.
อ่าลงชื่อเข้าใช้นะครับ
บัญชีและการตั้งค่าปิดปุ่ม
จะอยู่ข้างบนนะครับ จะอยู่ด้านขวาบนนะครับ ถ้าเกิดใครที่อาจจะใช้นิ้วสำรวจนะครับ อ่ะ เข้ามาก็เบื้องต้นก็จะคล้ายๆกับที่ไปตั้งค่าเบราว์เซอร์ครับ อ่ะ ไปที่ตั้งค่า
ความการตั้งค่าความช่วยเหลือการตั้งค่า
อ่ะการตั้งค่านะครับ
การตั้งค่ากลับปุ่ม
แล้วก็ในนี้ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ เอ่อ มีทั่วไปมีอะไรพวกนี้ก็สำรวจดูนะครับ ว่าเราอยากจะตั้งค่าอะไร แต่ว่าวันนี้ก็จะพาไปที่
ความสนใจ
Google.
เสียง แสดงรายการที่หนึ่งถึงเจ็ดจากเจ็ด
อ่ามาที่เสียงนะครับ หลายๆคนอาจจะไปหาใน Google Assistant นะครับ ไม่ต้องครับ เข้ามาที่เสียง
Google Assistant.
อ่า อันนี้ไม่ต้องเข้าไปนะครับ มาที่เสียง
เสียง เสียง กลับปุ่ม แสดงรายการที่หนึ่งถึงเก้าจากเก้า
แล้วก็จะเป็นหน้าของการตั้งค่า Google Assistant การตั้งค่าอะไรพวกนี้ต่างๆนานา ลองดูนี่มีอะไรบ้าง
เสียง การตั้งค่า การค้นหา
อ่า
ตัวเลือกเพิ่มเติม ภาษา ค่าเริ่มต้นภาษาหลัก พูดผลการค้นหา เปิด พูด การจดจำเสียงแบบออฟไลน์จัดการ
Hey Google.
ประมาณนี้ อ่า นะครับ เมนูจากที่ปกติจะเป็น OK Google ก็จะเป็น
Hey Google.
Hey Google นะครับ อ่ะ
Voice match.
พูดกับ
Google Assistant.
เพื่อสั่งงานต่างๆ
มา ที่
Voice match.
Voice Match
การตั้งค่า
Assistant.
กลับปุ่ม
นะครับ ก็จะเข้ามาสู่การตั้งค่า Assistant นะครับ
Voice match.
ศูนย์หวด
Voice.
สอนให้
Assistant.
รู้จักเสียงของคุณ
อ่า
โทรศัพท์เครื่องนี้
Hey Google.
เข้าถึง
Assistant.
ได้ทุกเมื่อโดยพูดว่า
Hey Google.
แม้ในเวลาที่หน้าจอปิดอยู่ หรือขณะที่คุณกำลังใช้แอร์โปรด
Hey Google.
อันนี้ก็ให้เปิดไว้
เข้าถึง เลือกไว้ สวิตช์สำหรับ
นะครับ
Hey Google.
รูปแบบเสียง ฝึก
Assistant.
ให้รู้จักเสียงคุณอีกครั้ง
อันนี้ผมเคยตั้งค่าแล้ว งั้นผมจะมาที่ฝึกรูปแบบเสียงนะครับ
รูปแบบเสียง ฝึก
Assistant.
ให้รู้จักเสียงคุณอีกครั้ง
อ่า ให้รู้จักเสียงคุณอีกครั้งเข้าไป
การตั้งค่า
Assistant.
กลับปุ่ม รูปตัวเลือกเพิ่มเติม ปุ่ม สอนให้
Assistant.
รู้จักเสียงของคุณ ส่วนหวด ฝึกการเรียนรู้รูปแบบเสียงอีกครั้ง ลบรูปแบบเสียง ลบ
อ่ะ ฝึกการเรียนรู้รูปแบบเสียงอีกครั้งนะครับ
ฝึกการเรียนรู้
อ่า
การลงทะเบียน
Voice match.
สอนให้
Assistant.
รู้จักเสียงของคุณ
อ่า นะครับ เขาก็จะมีคำอธิบาย ว่าจะตั้งค่าจะต้องพูดยังไงบ้างนะครับ อ่ะ
หากจะฝึก
Assistant.
ให้จดจำเสียงของคุณ เพียงแตะปุ่มเริ่มบันทึกด้านล่างนี้ แล้วพูดวลีต่อไปนี้เมื่อมีข้อความแจ้ง
Okay Google. Hey Google.
เขาให้พูดว่า โอเค Google Hey Google สลับกันนะครับ อย่างละสองรอบ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู
เริ่มบันทึกปุ่ม
ก็ไปที่เรื่องบันทึกเลยนะครับ โอเค Google Hey Google โอเค Google Hey Google
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถบความคืบหน้า
อ่าทีนี้ก็จะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็
โลโก้
Google. Hey Google.
พร้อมใช้ขณะนี้อุปกรณ์จด
Hey Google.
พร้อมใช้งานแล้ว ขณะนี้อุปกรณ์จดจำเสียงของคุณเมื่อพูดว่า
Hey Google.
หรือ
Okay Google.
ได้แล้ว
ประมาณนี้ครับ คำอธิบายเขาก็จะประมาณนี้
เสร็จสิ้นปุ่ม
แล้วก็กดเสร็จสิ้นเลยนะครับ
การตั้งค่า
แต่ว่า
ฝึกการเรียนรู้รูปแบบเสียงอีกครั้ง
อันนี้ผมอาจจะไม่สามารถทดสอบได้พอดีมันติดตัวบันทึกหน้าจอ เดี๋ยวจะลองเรียกดูซิว่าขึ้นไหม โอเค Google
ลบรูปแบบเสียง ลบ
Hey Google น่าจะไม่ขึ้นครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมทำ โอ้ แต่ว่าเมื่อกี้แหละ ไม่ใช่แหละ ทดสอบอยู่ประมาณ สามสี่ รอบ ก็ผ่านครับ ก็เข้ามาตั้งค่าแล้วก็ เอ่อ พูดสลับกันระหว่าง โอเค Google แล้วก็ Hey Google นะครับ ประมาณ สอง รอบ เหมือนที่ได้สาธิตไปเมื่อสักครู่นี้ ก็สามารถที่จะทดลองใช้งานได้เลยนะครับ
ย่อ
Sam. Voice match.
ช่วยให้ เพิ่มอุปกรณ์ปุ่ม ย่อ
Samsung.
ว่าปุ่ม
ก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เอาไว้เยอะๆ เพื่อที่จะได้มีสิ่งดีๆมาฝากกันอีกในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หยุดปุ่ม